สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอภิชิต ว่องถิ่นโพครับ มาจากโรงเรียนเจริญดีวิทยาครับ ชื่อเล่นชื่อเจฟฟี่ครับ อยู่ป.4/2 ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายจิวิหวังดีครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุทธฤทธิ์ ทองยามภู ชื่อเล่นชื่อบาสครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลลิน วินมาวาง มาจากโรงเรียนเจริญดีวิทยาค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายภัทรดนัยนันทจักร ชื่อเล่นชื่อโมครับป.4/2 ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนากร ขาวงศ์ค่ะ อยู่ชั้นป.4/1 ค่ะ
รู้จักครับ ช่วยผู้อื่นครับ แบ่งปันครับ
แบ่งปัน
รู้จักครับ
รู้จักครับ นิสัยดีครับ
รู้จักค่ะ เป็นคนดีแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดค่ะ ในหลวงตัวสูงค่ะ สูงกว่าหนูเลย
คนดีครับ ชอบช่วยเหลือประชาชนครับ
รู้จักค่ะ ดีค่ะ ตัวสูง ผมสีดำ คิ้วเข้มค่ะ
เติบโตขึ้นครับ
เติบโตขึ้น
ครับ
เห็นในหลวงเติบโตขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ช่วยเหลือประเทศชาติ
ในหลวงขับเครื่องบินได้ครับ ช่วยเหลือประชาชนครับ นิสัยดีครับ ทำงานดีครับ ก็ช่วยเหลือคนประเทศไทยครับ ดีใจครับ
อ้าวหนูเห็นในหลวงช่วยเหลือประชาชน แล้วก็เป็นทหาร ทหารเรือ เป็นกองทัพอากาศด้วยค่ะ ถ้าในหลวงนับถือทุกศาสนาค่ะ เพราะว่าถ้านับถือแค่ศาสนาเดียวมันจะไม่เท่าเทียมกันค่ะ
สู้รบครับ ยิงข้าศึกครับ
ยิงข้าศึกด้วยพระองค์เองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีค่ะ ช่วยเหลือผู้อื่น
79ครับ
ฮะ
79
ไม่ใช่ 72
72ครับ
72
90เอ้ย72ครับ
72
72ค่ะ
72ครับ
72ค่ะ
วันที่ 5ครับ
วันที่ 5อันนั้นของรัชกาลที่ 9วันที่ 28 กรกฎาคม
ในหลวงเกิดวันที่ 28 กรกฎาคม
28 กรกฎาคมครับ
28 กรกฎาคมค่ะ
28ครับ
28 กรกฎาคมค่ะ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ ทรงพระเจริญครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ ทรงพระเจริญครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็อายุยืนค่ะ
ขอให้ในหลวงแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุยืนยาวค่ะ
โอเค